เสาร์วันที่สิบครับ วันที่สิบเดือนธันวาครับ มีโอกาสออกมาต่อนกช่วงเสาร์ๆจังหน่อย <coughs> อากาศก็ส่งสีดีจังหน่อยอยู่ครับแต่เช้า ผมเอานกออกมาสองตัว พวกตีตะไลบับบับอยู่ ตัวนั้นตัวนั้นเขาหาลูกต่อไม้ผมนกไม้ผมมันเขาเขาสามเทียเลยครับ ตีตะไลอยู่พุ่น เขาสามเทียแล้วไปจับย่อยไปบ่ยอมลงเลยบ่ยอมติดลง แล้วออกไปแล้วเขาอีกออกไปเขาอีก อันนั้นผมเอาเจ้าโนนพยอมมาครับนกนกไม้ผมสะขันเอานกดีอยู่ สู่นกดีอยู่ครับเพราะท่านได้นกตัวเด่น เป็นนกไม้ ผมใส่ตัวนั้นตีตะไลเขากลับไปกลับมาอยู่เขาเขาไปย่ำใดไปจับตัวย่อยไป บ่ลงหาลูกต่อเถียงอยู่หันล่ะเป็นชั่วโมง ตัวที่สองผมเอาใส่ตัวนี้ <coughs> ผมเจ้าหน่อยผู้ทอดออกมาครับ หลังจากอีแล้วบิดพานมันมันตกใจมันบ่เอาเนาะ เลยได้โอกาสว่ามันอยู่บ้านมันหาวเนาะครับเนาะ มันหาวผมก็เลย ออกมาเขตเบิ่งจังหน่อย เขาขึ้นครับนกนกเขาคือกันตัวเนี้ยตัวนี้ก็ เขาหาเจ้าหน่อยผู้ท่อนพอดีได้ยินเสียงคู่อยู่ผมว่ามัน มันโดดไปโดดมาเพราะมันตีเราเนี่ยผมไปเบิ่งเข้ากัน <coughs> คันใดก็ถือว่าหมันช่วงเสาแต่ว่าตัวตัวลูกไม้ผมมันตัวนั้นเหนียวครับ เขาสามเทียไปจับอยู่ไป ออกมาใส่ต้นขามตัวนี้เขาไปอีกออกมาเขาไปอีกสองสามเทียละไปจับอยู่ไปปลายลูกต่อผมอยู่ข้างล่างบ่ลงเลยบ่ลงไต่ เดี๋ยวก็เถียงกันอยู่หันละครับเดี๋ยวนี้ แต่ตัวเดียวส่งสีหยาบยากอยู่บ่เต้นเขามาบ่เต้นครับง่อยเถียงกันซื่อ แต่เจ้าน้อยผู้ซ่อนผมใส่ตัวเนี่ยผมผมใส่ตัวเนี่ย ผมว่ามันเหยียบแล้วล่ะมันเขามาแล้วมาคู่ด้วยกันสองตาสามตาอยู่นี่ เดี๋ยวผมสิย่างไปเบิ่งข้าวก่อน <coughs> มันคันไห้มันเฮ็ดดีคือเก่าแล้วเจ้าน้อยผู้ซ่อนมันเป็นนกหมานผมอยู่ มาช่วงนั้นบ่ระวังเนาะครับเนาะเหยี่ยวบินโฉบ ตกใจบักไงเลย ผมอยากมันลบนกแล้วไปถีบในบ้านจะประมาณสองอาทิตย์แล้วมันส่งคึกผมออกมาใหม่ครับเนี่ยผมจะออกมาใหม่เด้เนี่ย คันคันกับยุดยุดย้อนยุดมันนั่น เหยี่ยวเคยเข้าหามันเนาะครับเนาะ <coughs> ออกมาควันเสานะครับเนาะของวันที่สิบเดือนธันวาคม หกแปดครับ ขอเบิ่งนะครับเด้อ ผู้ใด มีจิตใจชอบรักนกเขาเลี้ยงนกเขาใหญ่ครับ ทุกผู้ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ออกมาต่อ มามันตีแล้วล่ะว่าเช่นมัน มีโรคสือพเนียดพอดีไหมคู่ด้วยกันเลย อีกากับกวนครับอีกวากาตัวนี้กวนกวน กวนลูกซ้อผมนี่ <coughs> นกป่าเขามันสิพะวงหน้าพะวงหลังเอาว่าเอาเนี่ยเอาว่าเอาเนี่ยมันก็นั่นแหละครับเพราะว่า อีกามันมากวน นกแหงตกใจอยู่บัดแหงมาไกลกัน เนี่ยมันก็บ่หยังดอกมันบ่จิกดอกแต่มากวนอีกาเนี่ยตัวนี้จับไปไปเลยบ่ <coughs> เห็นคนเห็นแม่สาวใส่นกนี่ก็กวนเดียปะนังกาเนี่ย นะครับจะไปเบิ่งอันเจ้าหน่อยผู้ทอดก่อนมันหมานมันเหยียบบ่ <coughs> กูแต่กันสามตาสี่ตาว่ามันเรียบร้อยไปแล้วเนี่ย ยังไปเงียบดังตันตับหลดเอากันตับกับสิอยู่ตัว กันตับเราบ่มีหลุดพะเนี่ยตัวนี้ คือเม็ดเอ็ดเล่หลุดละ ขันรันก็คือเรียบร้อยครับ เนี่ยผมใส่ต้นต้นกระเดาหน่อยๆข้างนี่ เนี่ยต้นพางมันอยู่ไกลเนี่ยใส่ต้นหน่อยนี่ พะเนี่ยรันแล้วครับ เรียบร้อยแล้วละผมมา ผมใส่ใส่ต้นนี้ ว่าไก่อีกาอีกามากวนอยู่ต้นนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยใกล้ๆกันเนี่ย เดี๋ยวเจ้าหน่อยผู้ทอดลงมาก่อนครับ ทีแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ ค้อนเศร้าครับค้อนเศร้า ของเจ้าน้อยภูทร อ่ะลงมาให้เบิ่งดู มันคือขันดีมันคือคู่ดีทยุป่าไหม เออเอาลงมาดู ตัวตัวเป็นยังไงตัวคันที่ป่าคู่ดีๆแท้มันเลยบ่ได้ใส่จักจ้ะ มาเด็กอย่างนี้เสียงคู่คู่ผมบ่ใส่เสียงผมมีตะพานพันเสือ เพราะมันเป็นนกเสียงกลางหน่อยครับผมเลยบอกมาซ่ามัน แต่มันคู่หนาสลับบัดเดียว ใส่มันก็น่าปะเนี่ยครับเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย เรียบร้อยแล้ว เจ้าหน่อยผู้ท่อนผม <coughs> คันเขาก็เต้นแล้วมีเรียบร้อยแล้วมีสิทธิ์ละ ดูผลงานสิครับดูผลงานก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นี่ครับโฉมหนามันครับ โฉมหนา ไล่ ไล่ปีกับพ่อใส่ได้ครับ เป็นนกออกจากแดงๆหน่อยหนึ่ง นกตัวนี้สิอายุ อายุหลายเลยครับอยู่ในป่า มึงครับมึงครับ จงซ้อมมาแล้วครับมาแล้ว อืม เขามาตัวเดียวนะครับมันมันมีตัวเมียตัวเมียเขามา เขามาตัวเดียวก็เรียบร้อยเลยแหละนี่ เจ้าหน่อยผู้ท่อนครับ เจ้าหน่อยผู้ท่อนขันแน่พะวงหนาพะหลังเคยเยี่ยวเคยเข่าแล้วก็ระวังครับขันอยากหยุดหยุดหยุดอยู่ ถ้าเห็นนกเอาดีคือเขาละ คู่หนาคู่ดีครับ ดึงนกจนเหยียบพลละเนี่ย เดี๋ยวนี้นกสี่หาตัวแล้ว สลับกันออก เอาเก็บหนึ่งแต้มครับ ขออนุญาตเก็บนกนะครับเนาะ หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม โอ้ไม่ไม่ได้เห็นแต่คู่คู่อยู่เนาะ ไม่มีโอกาสใส่จ้าเสีย แต่ว่าผู้อื่นเพิ่นใส่อยู่แต่กับ กลุ่มผมมาใส่อยู่เสี้ยนตีมาใส่อยู่ว่าเขา เห็นเพิ่นยางมาข้างเพิ่นมันยางมามือละสองสามมือเพิ่นยางมาทางนี้แหละเพิ่นสิมาใส่นกตัวนี้เลย คือสิบ่เขาบ่ได้ครับ เลยเอาเจ้าหน่อยผู้ท่านมาผมมาใส่นี่ เรียบร้อยเลยครับอ่ะขออนุญาตเก็บนกแล้วครับเนาะ มาหนึ่งแต้มช่วงเช้าครับ